ค่ะเรียนท่านอาจารย์ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนด้วยนะคะกราบขอบคุณทาง Novo Nordisk ประเทศไทยนะคะ ที่ได้เชิญให้ตัวเองเนี่ยได้มาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะคะสำหรับในส่วนของเอ่อ disclaimer แล้วก็ disclosure นะคะก็ตามที่แสดงนะคะ ในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับทางสูหรือ obesity จริงๆเนี่ยจริงๆ ในที่นี้อาจจะมีอาจารย์สูหรือว่าเป็นพี่เจ้าหน้าที่ของสูอยู่ด้วยใช่ไหมคะ พยักหน้า หรือเปล่า โอเค obesity burden ของ women ในวันนี้นะคะ เราก็จะมา scope ในเรื่องของอันแรกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ prevalence ของ obesity ใน women นะคะ จะพบว่าสถิติ prevalence ของคนไข้ผู้หญิงที่มี obesity เนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นในทุกๆปีนะคะ ถ้าทำการคำนวณทางสถิติเนี่ยจากข้อมูลในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจะพิจิตได้ว่าในปี สองพันสามสิบ ค่ะ เราจะมีผู้หญิงที่มีภาวะ obesity เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยที่จะพบ หนึ่ง ใน ห้า ของคุณผู้หญิงไหนหมายความว่าคนไข้ที่มาที่คลินิกสูเราเนาะห้าคนก็จะเจอหนึ่งท่านที่มีภาวะของ obesity ค่ะ นั่นก็แสดงว่าในอีกปี สองพันสามสิบ นะคะ คนไข้ obesity ทั่วโลกที่เป็นคุณผู้หญิงเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก หกร้อยห้าสิบแปด ล้านคน เป็น แปดร้อยแปดสิบสอง ล้านคน ซึ่งก็จะถือว่าเป็น burden ค่อนข้างมากนะคะ ในส่วนของ obesity หลายท่านทราบดีอยู่แล้วว่า เป็นการ balance ระหว่าง calorie intake กับ calorie output แต่ในทางปฏิบัติจริงๆ แล้วเนี่ยมันยังมีเอฟเฟกหรือว่าอย่างอื่นอีกมากมายที่ส่งผลต่อการควบคุมน้ำหนักของคนไข้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ environment นะคะ หรือไม่ก็เป็น heredity Impact ของ obesity ในทางสูงหรือว่าจริงๆ ในคุณผู้หญิง มีโรคหลายหลากมากมายที่หลายท่านก็ทราบดีอยู่แล้ว แล้วก็มีในทุกออแกนที่จะมีอาจารย์ท่านอื่นๆเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้ด้วยนะคะ ส่วนตัวจะขอเน้นเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับทางสูตินรีเวชนะคะ ทั้งในส่วนของ infertility subfertility P C O S pregnancy related complication menopause menstrual abnormality urinary incontinence และก็ที่เกี่ยวข้องกับตัวเองก็คือเป็นเรื่องของ cancer สำหรับความแตกต่างว่าทำไมผู้หญิงกับผู้ชายถึงมีความแตกต่างกันทำไมพบ prevalence ของโรคอ้วนในผู้หญิงกับผู้ชายที่แตกต่างกันเนี่ยข้อมูลพื้นฐานก็คือบอกว่าในเรื่องของ fat disturbance การสะสมของ fat การเก็บ brown fat หรือว่าการที่ free fatty acid เนี่ยจะไปในส่วนต่างๆของร่างกายในคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายเนี่ยมีความแตกต่างกันค่ะ ที่สำคัญก็คือคุณผู้หญิงมีฮอร์โมน คุณผู้หญิงเอสโตรเจน โปรเจสเตอโรน หรือแม้แต่กระทั่งคุณผู้หญิงที่รับยาคุมกำเนิด ก็จะเป็นกลุ่มของโปรเจสติน ซึ่งก็จะส่งผลต่อในเรื่องของการเมตาบอลิซึมของ fat ส่งผลต่อการ uptake ของ fat ส่งผลต่อการที่เราจะมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น หรือแม้แต่กระทั่งเทสโทสเตอโรนที่มีแค่เพียงน้อยนิดในคุณผู้หญิง แต่ในบางกลุ่มเนี่ยจะมีเรื่องของภาวะ hyperandrogen ที่มีปริมาณของเทสโทสเตอโรนเพิ่มขึ้น ก็จะส่งผลให้คุณผู้หญิงเนี่ยมีภาวะ obesity ได้ค่ะ obesity เองเนี่ยเกี่ยวข้องกับช่วงชีวิตของคุณผู้หญิงเนี่ยตั้งแต่เกิดไปจนถึง menopause ได้เลยนะคะ ในกลุ่มของเด็กเองหรือว่า younger age เนี่ยค่ะ ก็จะสัมพันธ์กับเรื่องของ early puberty ได้ มีความผิดปกติของ education problem ได้นะคะ ไปจนถึง psychological problem บางคนเนี่ยมี psychic trauma จากการที่โดนเพื่อนล้อเพื่อนบูลลี่ในห้องเรียน มาจนถึงในช่วงวัยเจริญพันธุ์หรือวัยกลางคนค่ะ ภาวะ obesity related กับสิ่งที่เป็น common และมาเจอหมอสูบ่อยที่สุดก็คือ abnormal bleeding ค่ะก็เป็นส่วนของในเรื่องของ obesity related complication ในกลุ่มนี้ก็จะมาเจอหมอสูบ่อยมากเลยว่าเป็น obesity related O B G Y N condition รวมไปจนถึงในเรื่องของ infertility และ sexual function ด้วยค่ะ และ menopause self esteem psychological complication เมื่อไปจนถึงวัยหมดประจำเดือนเอง obesity related กับ onset ของ menopause obesity related กับ symptom ของ menopause ที่เพิ่มมากขึ้น ไปจนถึง urinary incontinence และก็ prolapse uteri มะเร็งเองที่สัมพันธ์กับ obesity ในส่วนของ I A R C ได้ announce ว่ามี สิบสาม cancer ที่ strongly evident related with cancer with obesity สิบสาม ตัวนั้นเนี่ยในส่วนของ O B G Y N เองที่เจอบ่อยก็คือในเรื่องของ breast cancer ovarian cancer uterine cancer สำหรับ pathophysio ของภาวะ obesity ต่อการเกิดโรคในคุณผู้หญิงนะคะ อย่างที่บอกว่ามันมีหลายโรคมากเลย หยิบโรคละนิดละหน่อยมาให้พอเป็นสังเขป <laughs> P W O ก็คือ patient with obesity นะคะ เราก็จะแบบเหมือนจะเห็นคำศัพท์ใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็คือเราก็จะแบบใช้คำว่า people with obesity เนี่ยมันก็จะดูน่ารัก <laughs> มากกว่าโรคอ้วนโรคอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็จะพบว่า prevalence ของคนไข้ที่มีเรื่องของ obesity เนี่ยจะเพิ่มขึ้นในคนที่มีภาวะของ menstrual abnormality เพิ่มมากขึ้น pathophysio เกิดจากอะไร เกิดจากการที่ว่าเมื่อมี adipose tissue เพิ่มมากขึ้นนะคะจะส่งผลต่อ insulin resistance เมื่อ insulin resistance ก็จะทำให้อินซูลินในร่างกายเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น เกิดภาวะ hyperinsulinemia ส่งผลต่อทั้งสมองแล้วก็การทำงานของฮอร์โมนในร่างกาย จะทำให้เกิดภาวะ hyperandrogenism คนไข้ในกลุ่มนี้ก็จะเป็น typical case ของ P C O S นะคะ แล้วก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมีเรื่องของประจำเดือนผิดปกติ บางคนเนี่ยประจำเดือนไม่มาเป็นปีๆ ทั้งๆที่ยังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ สำหรับ prevalence ของ P C O S อย่างที่บอกค่ะ P C O S มีทั้งหมด สี่ phenotype typical phenotype ของที่เราจะเจอมากที่สุดก็คือคนไข้ที่มีภาวะโรคอ้วน จะเห็นได้ว่าจาก prevalence เนี่ยคนไข้ที่มี overweight ไปจนถึง obesity class หนึ่ง class สอง class สามเนี่ยจะเป็นสัดส่วนกลุ่มที่เยอะมากกว่าในกลุ่มของ P C O S นะคะ ภาวะ androgenism ก็ส่งผลต่อในเรื่องของ P C O S อย่างเมื่อกี้ที่บอกไปในสไลด์ก่อนหน้านี้นะคะ ไปจนถึง infertility ถามว่าโรคอ้วนทำให้ infertility เพิ่มมากขึ้นไหม เพิ่มขึ้น คนไข้ที่ถ้าเก็บเฉพาะกลุ่ม infertility เองมาแยกเป็นกลุ่มคนไข้ normal weight หรือว่าเป็นกลุ่มของ obesity และ overweight ก็จะพบว่า เบียเบ้ไปทางในกลุ่มของ overweight แล้วก็ obesity เพิ่มมากขึ้น maternal complication เราทราบดีค่ะ คุณแม่ที่มีภาวะ obesity เพิ่ม risk abortion เพิ่ม risk ต่อ other โอ บี complication ไม่ว่าจะเป็น preeclampsia จี ดี เอ็ม นะคะ กลุ่มพวกนี้เนี่ยทำให้เพิ่ม morbid ของคุณแม่ แต่ morbid ของคุณแม่เนี่ยเพิ่มในทุกๆ บี เอ็ม ไอ ที่เพิ่มขึ้น หมายความว่าอะไร หมายความว่า หนึ่ง บี เอ็ม ไอ ที่เขาเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะ correlate กับ risk เนี่ยที่เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว สำหรับ obesity ที่ relate กับการลดลงของ fertility มี pathophysio ที่อธิบายหลายอย่างมากมาย ตั้งแต่ไข่เสีย endometrium เสีย ไม่ตกไข่ตามรอบ ฟังก์ชันของ ovulation ผิดปกติ ตกไข่มาแล้วฝังตัวไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ทั้งหมดเนี้ยก็จะส่งผลต่อภาวะที่มีเรื่องของ infertility สำหรับ obesity with contraception เราหมอสูรู้ดีเลยว่าคนไข้น้ำหนักเกินเท่าไหร่ห้ามใช้ โอ ซี คนไข้น้ำหนักเท่าไหร่ห้ามใช้ ดี เอ็ม พี เอ ก็จะบอกคนไข้ไปตามตรง ถ้าเอาตามทฤษฎีอย่างที่มี evidence ก็บอกว่าถ้าเกิน เจ็ดสิบจุดห้า เราไม่ใช้ โอ ซี เพราะว่า failure มันก็จะเยอะขึ้น แถมในกลุ่มนี้ก็จะเพิ่ม วี ที อี ด้วย ในคนไข้ที่ฉีด ดี เอ็ม พี เอ เราก็รู้อยู่แล้วฉีดไปฉีดมาน้ำหนักก็เยอะขึ้น ฉีดไปฉีดมาน้ำหนักเกิน เก้าสิบ ไม่ฉีดแล้ว เพราะว่า efficacy for contraception ก็จะลดลง แต่ในบางครั้งเนี่ยเราก็ใช้ ดี เอ็ม พี เอ treatment endomet อันนั้นน้ำหนักก็อาจจะพุ่งทะยาน <laughs> สูงไปได้เรื่อยๆ จนกว่าเขาจะเข้าสู่ menopause นะคะ แล้วก็ในส่วนของ tubal ligation เองเนี่ยก็มี evidence ว่าคนไข้ที่เป็น obesity เนี่ยอาจจะมี failure rate เพิ่มมากกว่าคนที่ไม่มี obesity ได้ สำหรับ prevalence ของ menopause ค่ะ อย่างเมื่อกี้ที่บอกในกลุ่มคนที่มีภาวะของ menopause เนี่ยจะทำให้พบกลุ่มที่มี obesity เนี่ยเยอะขึ้นหลังวัยหมดประจำเดือน เป็นผลของฮอร์โมนอย่างเมื่อกี้ที่บอกในสไลด์ก่อนหน้านี้ แล้วเราก็จะพบว่าคนไข้ที่มีภาวะ obesity เองเนี่ยก็จะมีโอกาส delay menopause นั่นหมายความว่าเข้าสู่ onset ของ menopause ช้ากว่าคนปกติ ฟังไปฟังมาเหมือนกับข้อดีหรือเปล่านะก็คือวัยทองช้า แต่จริงๆอ่ะการที่late menopause มากๆอะค่ะ ก็จะเพิ่ม risk ของ ซี เอ endometrium ซึ่งเรารู้ดี Risk factor ของ obesity ต่อ menopause เนี่ยเป็นผลรวมของหลาย ๆ อย่างร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลา menopause เราก็มี sedentary lifestyle เนาะทำงานน้อยลงเดินน้อยลง นั่งโต๊ะมากขึ้นเพราะเป็นผู้บริหารแล้วไง menopause ก็เป็นผู้บริหารนั่งโต๊ะ activity ลดลง ใช้พลังงานลดลงเนาะอาหารที่เราทานก็แบบรายได้ดีแล้ว menopause แล้วอย่างงี้ก็แบบทานอาหารที่ high calorie เยอะขึ้น อะไรกลุ่มพวกนี้มันก็จะมีหลาย ๆ อย่างร่วมกันที่จะส่งผลรวมไปจนถึงในเรื่องของความเสื่อมลงของฮอร์โมนเอสโตรเจนฮอร์โมนเพศ ก็จะเพิ่มโอกาสที่คุณผู้หญิงเมื่อเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนเนี่ยจะมีภาวะ overweight และ obesity เพิ่มมากขึ้นเช่นกัน สำหรับ pathophysio ของ obesity with cancer เนี่ยมีหลักฐานเชิงประจักษ์มากมาย ล่าสุดเนี่ยตีพิมพ์ในวารสาร Cancer ซึ่งหมอมะเร็งหลายคนรู้จักดีมี impact factor มากกว่า ห้าร้อย เนาะ อันนี้เพิ่งตีพิมพ์ปีที่แล้วว่า กระบวนการที่ obesity เนี่ยเพิ่ม risk ต่อ cancer เนี่ยผ่านอะไรบ้าง ถ้าเมื่อก่อนเราจะท่องแค่สาม pathophysio หลักเนาะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือผ่านในเกือบเกือบทุก immunity ของร่างกายในทุก channel ของพวก oxidative substance หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของ sex hormone insulin resistance นะคะ ในเรื่องของ immune function ที่ผิดปกติไป ล้วนแล้วแต่ส่งผลให้ obesity เพิ่ม risk ต่อ cancer การ management ของ obesity ในคนไข้ผู้หญิงนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่า obesity ก่อให้เกิดโรคมากมาย การที่ weight reduction ในกลุ่มของ obesity ก็จะทำให้ improve symptom ของคนไข้ ลด morbidity ไปจนถึงลด mortality ของคนไข้ด้วย ในทางสูเองค่ะ เราลดน้ำหนักลงมาเนี่ย เราจะสามารถลดเรื่องของภาวะ hyper hyperandrogenism ได้ ลดระดับแอนโดรเจนในร่างกายได้ ลด risk ของ breast cancer ได้ improve health related quality of life prevent P C O S improve fertility improve ovulation improve stress incontinence lower risk ของ dysmenorrhea และ lower risk ของ G Y N cancer ด้วยสำหรับ impact ของ weight loss ต่อ fertility เนี่ยมีงานวิจัยที่แบ่งออกมาเลยว่า ลดลงได้มากกว่าหรือเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์กับลดลงได้น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเห็นได้ว่าในตารางเนี่ยเห็นความแตกต่างของ fertility เนี่ยที่แตกต่างกันชัดเจน นั่นหมายความว่าคนไข้ infertile มาเจอเราเนี่ยก็อาจจะต้องมีการ counseling เพื่อแนะนำให้คนไข้เนี่ยลดน้ำหนักลงมาใกล้เคียง normal B M I ให้ได้มากที่สุด เขาจะยิ่งได้ benefit ในเรื่องของ fertility ที่เพิ่มมากขึ้น ในส่วนของ เอ เอส อาร์ เอ็ม Guideline หรือแม้แต่กระทั่ง เอ เอส เอ็ม บี เอส แล้วก็ British Fertility Society บอกว่าในคนไข้ที่มาปรึกษาเรื่อง Infertile Clinic อะค่ะ ถ้าเราประเมินแล้วคนไข้มีภาวะ overweight หรือว่าเป็น obesity เนี่ยก็ให้ counseling ในเรื่องของ weight reduction ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ lifestyle modification แล้วก็ใช้ยาตาม indication อย่างเช่นถ้า บี เอ็ม ไอ เกิน สามสิบ หรือว่าเกิน ยี่สิบเจ็ด แล้วมีโรคร่วม อันนี้ก็คือใช้ยาได้ แต่ถ้า บี เอ็ม ไอ เกิน สี่สิบ หรือว่า สามสิบแปด แล้วมีโรคร่วมก็คือใช้เป็น bariatric surgery แต่ว่าในคนไข้ที่เราแนะนำให้ทำ bariatric surgery นั้น เราแนะนำให้ contraception อย่างน้อย สิบสองถึงสิบแปด เดือน เพราะอะไร เพราะว่าเวลาทำ bariatric surgery อะค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักที่เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้เนี่ยจะมีในเรื่องของ metabolism เรื่องของ muscle loss มีเรื่องของ waste product ที่ค่อนข้างมาก ซึ่งกลุ่มดังกล่าวอะค่ะ อาจจะส่งผลต่อ conception ส่งผลต่อการตั้งครรภ์ของคนไข้ได้ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้อาจจะต้อง contraception ไปก่อน สิบสองถึงสิบแปด เดือนหลังจากทำ bariatric surgery อย่าลืมนะคะว่า บี เอ็ม ไอ ที่ลดลงเนี่ยทำ weight loss ที่ลดลงในคนไข้ infertile เนี่ยตั้งแต่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป เพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ได้ สำหรับ benefit ในเรื่องของ weight loss กับ menstruation cycle ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ เราลดน้ำหนักลงมาแค่เพียง ห้า ถึง แค่เพียงอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนัก baseline ที่คนไข้มาเจอเราวันแรกอะ่ะ คนไข้ก็สามารถกลับไปมี normal men ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ถามว่าเยอะไหม ถ้าตั้งต้นที่ร้อยโลก็อาจจะเยอะ แต่ว่าคนไทยบางคนก็อาจจะไม่ถึงร้อยโล เพราะฉะนั้น ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ได้มากเกินไปนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ encourage คนไข้ แล้วก็ทำ multidisciplinary approach ให้เหมาะสมกับคนไข้ในแต่ละรายได้อย่างไรนะคะ Benefit ของ weight loss ใน menopause เองเนี่ยก็มี evidence ชัดเจนว่า improve ในเรื่องของ urinary incontinence นะคะ improve ในเรื่องของ insulin sensitivity ลด risk ของ breast cancer ลดอาการของ vasomotor symptom ลด metabolic metabolic disease ต่างๆ ที่อาจจะเพิ่ม risk ต่อ cardiovascular disease ในอนาคต Recommendation เช่นกันค่ะ ในของคน menopause นะคะ เราก็จะใช้เป็น NAM recommendation หรือว่าเป็น Australian Menopause Society นะคะ เราก็จะบอกว่าถ้าน้ำหนัก บี เอ็ม ไอ มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ เนี่ย ก็ให้ใช้ยา หรือว่ามากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ก็ให้ใช้ยาที่มีโรคร่วมเนาะ ก็ให้ใช้ยา หรือว่าในกรณีที่ บี เอ็ม ไอ มากกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบ หรือ บี เอ็ม ไอ มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบห้า ร่วมกับโรคร่วม เป็น bariatric surgery นะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยอย่าลืมว่าต้องทำควบคู่กับ lifestyle modification นะคะ lifestyle modification ที่ menopause แนะนำเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของนอนพักผ่อนให้เพียงพอเนาะ healthy diet regular exercise smoking cessation และ limit alcohol consumption ด้วยค่ะสำหรับในเรื่องของ cancer เองเนี่ยใน เอ็น ซี ซี เอ็น guideline ซึ่งเป็น guideline ที่หมอแคนหมอ onco ทั่วโลกเนี่ยใช้กันน่ะเขาก็พูดเรื่องของ weight management แล้วก็ในเรื่องของการ prevent obesity ในคนไข้ survivor มานานแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มี guideline หรือว่าอันที่เป็น evidence strongly ตีพิมพ์ในวารสาร ซึ่งวารสาร cancer ที่ตีพิมพ์ในปีที่แล้วค่ะ mention เรื่องนี้ใส่รูปเอาไว้ได้อย่างชัดเจน ถ้าอาจารย์ไปรีวิวเนี่ยจะเห็นว่าเขาอธิบายในส่วนของ pathophysio ในส่วนย่อยๆเนี่ยได้ค่อนข้างชัดเจน ก็จะบอกว่าคนไข้มะเร็งอ่ะถึงแม้ว่ารักษาหายแล้ว ช่วยกรุณา keep บี เอ็ม ไอ ให้ได้ใกล้เคียง normal ค่ะ เพราะว่าจะสามารถป้องกันการเกิด disease relapse ได้ ป้องกัน recurrence ได้ ป้องกัน other cancer หรือว่า co-cancer ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ด้วย และในส่วนของยา ใน journal นี้เขาพูดเรื่องยาได้ค่อนข้างละเอียดแยกยาในแต่ละตัว จะยกตัวอย่างว่าเขาเขียนเอาไว้ในตารางเลยว่า จี ที แอล วัน agonist Liraglutide and semaglutide นะคะ ในคนไข้เบาหวานที่เป็นมะเร็งแล้วรักษาหายแล้วเนี่ย ก็สามารถใช้ได้ในคนไข้ที่ fail lifestyle modification สำหรับในเรื่องของ PCOS นิดเดียวค่ะ ตรงนี้เพราะว่าเนื่องมาจากว่า PCOS เองมี guideline ออกใหม่ปีที่แล้วเนาะปลายปี สองพันยี่สิบสาม เรามีออก guideline ของ PCOS ใหม่ ซึ่งก็จะทำให้ใน guideline เนี้ยมี clarify ของ criteria ในการวินิจฉัยเนี่ยชัดเจนมากขึ้น แยกตามกลุ่มอายุได้อย่างชัดเจน ใช้ lab ในการตรวจวินิจฉัยเนี่ยอย่างชัดเจนมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ definite คนไข้เนี่ยได้เฉพาะเจาะจงมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็การรักษาเนี่ยก็จะแยกตามกลุ่มอายุด้วย การรักษาใน guideline อันใหม่เนี่ยก็แยกเป็น multidisciplinary approach ด้วยนะคะ ซึ่งหลักๆของการรักษา PCOS นะคะ อันแรกคือประเมินตามความต้องการในการมีบุตร อันที่สองก็คือดูตามอาการที่คนไข้มาเจอเราเนาะก็รักษาตามนั้น ในส่วนของการผ่าตัดเองไม่ว่าจะเป็น laparoscopic ovarian drilling เนี่ยก็ทำเป็น second line treatment หลังจากที่ใช้ medical แล้วไม่ดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ใน guideline เองยังเขียนชื่อยา anti obesity drug ที่ใช้ได้ผลในคนไข้ PCOS adjunct with lifestyle modification ว่า Liraglutide semaglutide both glucagon like peptide receptor agonist และ orlistat นะคะ สามารถเลือกใช้ได้ในคนไข้ที่มีภาวะ obesity และ PCOS ค่ะ สำหรับ weight management ใน PCOS อันนี้อาจารย์หลายท่านอาจจะเคยเห็นรูปนี้มาแล้วนะคะจะผ่านไปเร็วๆ ก็จะบอกว่าน้ำหนักลดลงก็จะ improve เรื่องของทั้ง menstruation cycle ลดเรื่องของ symptom ของ hyperandrogen เพิ่ม fertility พวกนั้นนะคะ อันนี้จะเป็นงานวิจัยที่เปรียบเทียบการใช้ Liraglutide เปรียบเทียบการใช้ metformin orlistat treatment ในคนไข้ PCOS เก็บเป็นงาน meta analysis ก็จะเห็นได้ว่าจากตารางอะค่ะในกลุ่มของที่ได้ Liraglutide หรือว่า Liraglutide บวกกับเมทฟอร์มินเนี่ยก็มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ในการเปลี่ยนแปลงทั้ง บี เอ็ม ไอ แล้วก็ waist circumference ของคนไข้ด้วย อันนี้เป็นงานวิจัย อาร์ ซี ที ที่ให้ Liraglutide สามมิลลิกรัม ในคนไข้ PCOS ที่มีน้ำหนักตัวมากกว่า สามสิบ มิลลิกรัม per meter square โดยไม่ได้ให้ฮอร์โมนนะคะอาจารย์ คนนี้เนี่ยพอให้ไปเนี่ยก็จะพบว่าคนไข้อะสามารถกลับมามี normal men ได้ แล้วก็change ในเรื่องของ glycemic parameter ได้นะคะ มีภาวะเรื่องของ hyperandrogen ที่ลดลงได้แม้ว่าไม่ได้ใช้ฮอร์โมน Safety ในการใช้ Liraglutide สามมิลลิกรัมในคนไข้ PCOS with obesity ค่ะ ก็จะพบว่า complication หรือ side effect ของยาเนี่ยก็ reasonable สามารถที่จะ tolerate ได้ แล้วก็ complication ก็ไม่ได้มากนะคะ ค่อนข้าง safety Conclusion จากงาน อาร์ ซี ที นี้ก็เลยบอกว่าการใช้ Liraglutide สามมิลลิกรัมเพียงอย่างเดียว adjunct with lifestyle modification benefit ในคนไข้ PCOS with obesity ค่ะ สำหรับ case approach อันนี้เป็นตัวอย่างเคสที่อยู่ในการดูแลของตัวเองนะคะ เราก็จะเป็นคลินิกที่เรารับ consult จากหลาย ๆ แผนกด้วยที่ดูแลคนไข้ obesity ด้วย ก็คือมีทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายอะค่ะ แต่ส่วนใหญ่หลัก ๆ ก็จะเป็นคุณผู้หญิงเนาะ ก็จะมีการซักประวัติตรวจร่างกายทำ in body นะคะ ประเมินโรคร่วมอื่น ๆ ให้คำปรึกษาโรค แล้วก็ให้การรักษาและตรวจติดตามนะคะ ก็ baseline คนไข้ที่อยู่ในความดูแลก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบสี่ คนนะคะ อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบแปด ปีนะคะ บี เอ็ม ไอ เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปด เนาะ กลุ่มอายุหลักๆอะค่ะ ก็คือด้วยความที่อยู่เอกชนเนาะคนไข้หลักๆ ก็จะต้องแบบเหมือนกับสามารถ support ค่าใช้จ่ายได้ในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นอายุของคนไข้ที่มาเจอเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ปีนะคะ ที่เข้ามาให้การดูแลนะคะ ซึ่งถามว่าผลเป็นยังไง บางคนอ่ะเคยคิดว่างานวิจัยของฝรั่งหนูว่าใช้ liraglutide น้ำหนักลงดีดีเพราะว่าพื้นฐานเขาว่าตัวใหญ่ น้ำหนักมันก็เลยดูเหมือนลงดีเนาะ คนไทยอ่ะตัวนิดเดียวให้ไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักที่ลงอ่ะจะเหมือนกับของเขาหรือเปล่า จากที่เก็บคนไข้ที่ดูแลอยู่อะค่ะจะพบว่าแยกคนไข้เป็นกลุ่มที่มาข้อมูลที่ สิบสอง สัปดาห์กับข้อมูลที่ ยี่สิบ สัปดาห์ เราจะพบว่าคนไข้อะที่น้ำหนักลดลงมากกว่าหรือเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ สิบสอง สัปดาห์อยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์น้ำหนักลดลงมากกว่าหรือเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ที่ สิบสอง สัปดาห์เนี่ยอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อตามไปที่ ยี่สิบ สัปดาห์ค่ะ จะพบว่าคนไข้ที่ได้ liraglutide treatment เนี่ยจะมีในเรื่องของการ loss ของ weight ที่มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์และคนไข้ที่น้ำหนักลดลงมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์จาก baseline ค่ะ อยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้อาจารย์หลายท่าน ท่านนึกถึง paper original ของ Liraglutide จะเห็นได้ว่าตัวเลขใกล้เคียงกัน เมื่อเราทำ benchmark เทียบกับคนการศึกษาในโซนเอเชียทั่วไปก็จะเป็นของเกาหลี ตัวเลขก็อยู่ในใกล้เคียงกันไปจนถึงตัวเลขของแคนาดาหรือฝั่งยุโรปเองอะค่ะ การลดลงไม่ว่าจะเป็นที่ สิบสอง สัปดาห์หรือ ยี่สิบ สัปดาห์เนี่ยก็อยู่ที่ใกล้เคียงกันเช่นกันค่ะ กล่าวโดยสรุปนะคะอาจารย์ prevalence ของ obesity ในคุณผู้หญิงอ่ะในปัจจุบันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วง แล้วในอนาคตอะค่ะก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น อยู่ที่เราอ่ะจะให้เวลาใส่ใจแนะนำคนไข้ แล้วก็เหมือนกับเป็น multidisciplinary approach หาโรคร่วมให้เขา เขาเนี่ยก็จะลด morbid และ mortality ได้ในอนาคตนะคะ impact ของ obesity เองที่ related กับโรคของคุณผู้หญิงเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะโรคของทาง โอ บี จี วาย เอ็น เนอะมีในทุกระบบในทุกอวัยวะ benefit ของการลดลงเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้คนไข้เนี่ยหายจาก symptom ที่เขามีทำให้เขาลด morbidity และ mortality ได้ สุดท้ายก็คือมี scientific evidence แล้วว่าการใช้ จี แอล พี วัน receptor agonist นะคะ safety และมี efficacy ในการดูแลของคนไข้ผู้หญิงในทางนรีเวชด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ